各位大家好สวัสดีครับทุกคนบาดจะมีสัวบ้องๆพวกเราគ្នាโอเคចូលមេរៀនវីដេអូទី19ទាំងអស់គ្នាមើលថែខ្លួនឲ្យល្អណាดูแลตัวเองดีๆណាดูแลตัวเองดีๆណាពីថាดูแลបានន័យថាមើលថែពីថាดูមិនម៉ាត់បានន័យថាមើល ปิดทตัวเองบันในท่าขลุ่นไอ้ปิดทตัวบันในท่าขลุ่นปิดทเองบันในท่าไอ้ปิดทดีดีบันในท่าอเอาอ่อโอเคโจประโยคจันวิ้งเหาวเหาะป่าวจงเจือจีเหาวเหาะป่าวจงเจือจีปิดทัฮาเฮาบันในท่าอ่อหรือก็เอาอออ พี่ท่าเป่าจงปันในท่ามือไทยหรือก็ไทยรเรซ่าหรือก็ถ่ายคลวนพี่ท่าจื้อจีปันในท่าคลวนไอดูแลตัวเองดีๆนะหาวๆเป่าจงจื้อจีมือไทยคลวนไออไอยลอ่อนาโอเคจังโจ,งจงประโยชน์ปรียบเทียบนิยเตตามตรองออดโกหอเตพูดจริงจริงนะไม่โกหกเลยพูดจริงจริงนะ ไม่โกหกเลยเปิธาพูดบันไดธาหนีเย้ยพิธาจริงจริงบันไดทาปัดเปิดหรือก็ตามตรองพูดจริงจริงหนีเย้ยตามตรองหนีเย้ยกาปเปิดพิธาโกหกบันไดธาโกหกไม่โกหกมันโกหกอดัดโกหกเต๋โอเคโจประโยคจัจนวิ้งฐานายชัวไหมเพียนลาฐานายชัวไหมเพียน ลาพิธาฐานปายบานในธาตามตรองหรือก็กาเปิดพิธาชว่าบันในธาหนีเย้ยฐานปายชว่หนีเย้ตามตรองหนีเย้ยตามเปิดพิธาเพี้ยนบานในธาโกหะหรือก็เบาประเหมเพี้ยนบันในธาอดัดโกหะเหม่นเบาประโอเคจังโจประโยชน์ประท้วงทีคือระบบหิ้วประจ้ำเรียซาตกคือของลูกขาประจำ้ำแก้ไว้ คือของลูกคขาประจำแก็บไว้ียธาของบันในท่าหอกบ,บอพิธาลูก้าบันไดท่าพิวปีธาประจำบันในท่าประจำตรองพิธาลูกขาประจำบันไนท่าพิืงไดมอลประจำปิธาไม้ตายใหญ่ท่ามียพาแก็บไว้บันในท่าเรสาตกหรืกอก็หยอตกโอเคโจประโยชันวิ่ง,งสี่ช้างเคเดตงซี เหลวอจอสืชแข็งค์งซีเหลวเจะปีทาชข็งค์บานในทาพิวเดแมอประจําหรือก็โมยปีทาตรงซีบานในท่ารบบอร์รบบอปีทาเหลวเจอบานในท่าเดียวาโตหรือก็ตกเจโอเคโจประโยชน์ประตัวติดเนียงขยมมีนรุมคานหรือเตหนูมีรบกวนหรือเปล่าหนูมี រូបกวนឬป่าวពាក្យថាหนูบานន័យថាញខ្ញុំសម្រាប់តែមនុស្សស្រីឬក្ក្មេងស្រីនិយាយពាក្យថាหนูអាចមានអត្ថន័យមួយទៀតបานន័យថាសត្វកណ្ដោលពាក្យថាមីបานន័យថាមានពាក្យថារូបกวนបานន័យថារំខានពាក្យថាឬប្លៅបานន័យថាឬទេហើយពាក្យថាឬប្លៅឬក៏ឬបៅនេះវាមានន័យដូចទៅនឹងពាក្យថាឬម៉ៃអូខេចូលប្រយោគចੰវិញวយោម៉ៃយោតា ยาวมาวออยู่ไหมอยู่ตะยาวมาพิธวะบานៃថាខ្ញុំមនុស្សប្រុសនិយាយក៏បានមនុស្សស្រីនិយាយក៏បានពីថាอยู่ไหมอยู่បานៃថាមានឬមិនមានពីថាតាยาวបานៃថារំខានអូខេអញ្ចឹងចូលមកប្រយោគចុងក្រោយឈប់សិនថ្ងៃក្រោយទំនេរទេດຽວກ່ອນວັນໜ້າວາງไหมດຽວ ก่อนวันหน้าว่างไหมพิัดเดียวก่อนบันไดท้าฉบเส้นพิัดเดียวเหมือนมัดบันไดท้าฉกพิทาก่อนบันไดท้าเส้นพิทาวันหน้าไงกลอยคือไงถังหมกพิทาว่างบันไดท้าตุ่มเนโอเคโจประโยชน,น์จนวิ่งฉิงสาวตึงเฮาเทีนยนหยอคงมาฉิงสาว ตัง้งเขาเทียนอยู่คงมาปี่ท้าชิน้าวตั้งบ้านไท้าสมหงจำหรือก็ฉมสสนปพีทาเ้าเทียนบ้านไอท้าไงกล้ยพิทาอยู่คงบรานไอท้ามีเป้ต่ำเนหรือก็ต่ำเนเต้ អូខេជាចុងក្រោយសូមអរគុណដល់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលបានចំណាយពេលទស្សនាវីដេអូមេរៀនទី19នេះដល់ចប់តែបើបងប្អូនមានចំណល់ចង់សួរអ្វីអាចសរសេរជា comment នៅខាងក្រោមវីដេអូនេះបានអញ្ចឹងសូមជួយចុច subscribe YouTube channel និងចុច follow page ទាំងអស់គ្នាផងបាទសូមអរគុណ